ผู้ใดบ่เคยเห็นปูนาคฟ้อนก็สิได้งวดนี้นะครับเด้อสิได้เห็นปูนาคฟ้อน
เออ แต่ว่า3 4 5 6กัน
ไม่
ครับ
ก็ไว้เอาไว้แล้วใบหนึ่งแล้วน้ำปูแล้ว
โทรศัพท์
สิ
เตรียมนะครับ
ได้ฟ้อนคู่ปูนาคละบาดนี้
ครับครับ
ก็ไว้กับสิฟ้อน
เออแล้วก็สิฟ้อนแล้วบ่เห็นเคยไปฟ้อนก็สิฟ้อนละบาดนี้เบิ่งคนขาเปฟ้อนเด้อบาดนี้เด้
ครับ พอไว้ก็สิได้ฟ้อนมาทีนี้
บ่
อสิเป็นจังได๋
เน็บกระเจียวน้ำได้บ่นี่
เน็บกันเดียวเนาะมันแล้วใส่สโลงมาเน็บ
ครับ
นุ่งโจงกระเบนฟ้องหมดแล้ว
บ่ว่าแต่ไผแล้วคันเข้ามาสามตัวนี่สองตัวนี่
เออ เออ เขาสามตัวเว้ย
ครับกราบนมัสการครับผม
อ๋ออันนั้น ครับครับครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
มื้อนี้ก็
ญาติโยมคนใดที่ว่ามักสาม มักสามก็เอาหยังมาใส่กับสามจังซี่เนาะ
ครับผม
มักศูนย์เอาหยังใส่กับศูนย์หรือมักห้ามักหนึ่งจังซี่แหละ
ครับ
ครับ
คือว่าหรือจะจับคู่ก็ได้
ครับ
จังซี่แล้วแต่พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
แต่ตัวเลขของลูกน่ะคือว่าวันที่29
ครับวันที่29 เป็น
29นี่ได้เห็นแน่นอนเนาะ
ครับ
ครับผมรอวันที่ 29 เด้อครับเด้อ
ตัววันที่ 29 นี่เฮาสิเป็นหวยรัฐบาลนะครับเนาะ
ครับ
เป็นหวยใหญ่หวย
หวยใหญ่หวย
ถ้า
รัฐบาล
รัฐบาล
จะเน้นนี่คือวันที่หนึ่งแต่ว่าตัวเลขนี่เห็นแน่นอนคือวันที่29
ครับเน้น วันที่1
ครับ
ครับ
แต่ที่จะเน้นให้ลูกจะเน้นให้ตอนเช้าวันที่หนึ่ง
ครับครับครับ
เน้นเช้าวันที่1 ครับก็รอฟัง
เช้าที่หนึ่ง
ก็เน้นในตัวเลขที่ว่าได้มานั่นแหละ
ครับ
เนาะ
ครับ
ได้มานั่นแหละตัวเลข
จะจับคู่ให้ครับ
เพราะว่าได้ยินว่าบางที่
เนี่ยจะจับคู่ให้
เขาเพิ่นเบิ่งนั่นแล้วเห็นไปลงว่าเอา พระโต้งไปแล้วจังซี่นะก็เลยสงสัย
อ๋ออันนั้นเป็นเลขกำลังวันเนาะพ่อ
เอาเลขกำลังวันซื้อเนาะ
ครับวันว่าพอเราให้มาหรือลูกยังบ่ได้ว่ายังไง
ครับครับครับ
มันเป็นเลขกำลังวันหมายถึงว่าเลขออกวันอังคารเนาะ
อ๋อครับครับ
ของหลายๆปี
ครับครับ
มาร่วมกันแบบวันที่1มิถุนายน
อ๋อ
มาร่วมกันเป็นเลขกำลังวันเลขติดนั่นแหละ
ครับ
มีติด3ติด0ติด5ติด1
ครับครับ
ถ้ามักตัวใดก็จับใส่เอาจังซี่เนาะพ่อ
ครับครับโอ
มัก้ แต่ว่าตัวเลขจริงๆก็คือวันที่
วันที่
วันที่
29
29 มื้อวันที่1สิ
29ค่ะ
ครับเน้นลูกจะเน้นให้มื้อนั้น
เน้นวันที่1 เปิดเผย มื้อวันที่ 1สิยามมื้อเช้า
ว่า เน้นให้หมายถึงว่าเน้นในตัวเลขที่ว่าได้เห็นวันที่29นะพ่อคือว่าวันที่1ลูกจะเน้นว่าตัวนี้ตัวนี้
ครับครับครับ ครับ ครับ
ให้นักตัวนี้ประมาณนี้นะ
ครับ
ครับ
แต่ตัวเลข
FC เพิ่นสงสัยเพิ่นทักมาเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าเป็น
ครับ ตัวเลขยังได้ปล่อยนะพ่อตัวเลขยังได้ปล่อย
ท่านได้มีตัวเลขที่
<laughs>
ครับ
มื้อนี้ได้ตาม
แน่นอน
แม่น
อาจารย์มาถึง
มาหาพ่อเรามาหาพ่อนาคเรา
บ้านพ่อเลยครับผมบ้านปู่นาคเนาะเลยมาถึงบ้านปู่นาคเลยครับผม
มา
มื้อนี้ก็ปู่นาคมันก็ให้แนวทางอยู่3ตัวก็รอวันที่30เนาะ
วันที่30
ที่ 30
วันที่ 30ครับ
ค่ะ
ที่30
เอาพากัน
เพิ่นที่บอกกระจัด
ถ้าผู้ใดมากก็จัดไว้ก็ได้เนาะ
ครับ
เป็นเลขกำลังรายวันเนาะ
ครับ
แม่น
ครับเนาะอันนี้ที่
เลขกำลัง
กำลังวัน
เพิ่น
วัน
อัน
เลข
อาจารย์
พ่
รายวัน
มา
อทวนให้อีกรอบเลยว่าค่ะเพราะว่าบ่ทันได้ไปเฮ็ดน้ำหมูค่ะเลขกำลังวัน
ตัวเลขบ่แม่ มี3มี0มี5มี1
มี3มี0มี 5มี 1 นะครับนะ
3 0 มี1
ถ้า
บ่ให้อาจาร
อยากจับคู่ก็จับลองจับลองเบิ่งเนาะ
ครับ
แล้วก็เสี่ยงไว้
ย์เขียนให้
มันสิลืมค่
ครับ
ลืม
ะ
สิลืม
อ๋อจะลืม
ขออนุญาตนะครับเด้อ
เออ อันซุมนี่กลับไปฟังอยู่หั่นล่ะบัดนี้ซั่ว
อืม
ครับ
สิได้แล้วก็กลับมามีหยัง
ก็สิได้เบิ่งกัน
อืม
ชัดๆเลยหรือสิให้ อาจารย์จับให้บ่บัดทีนี้
<laughs> โอ
คันจับบ่เป็นสิให้อาจารย์จับให้จักตัวเด้นี่
้ อืม
เลขมี
3051
ครับ
3051 3051นะครับเด้อครับ
เป็นเลขกำลังวันเนาะ
ครับ
เลขกำลังวันอ๋อนี่เลขกำลังวันนะครับนะ
ครับ
อันนี้ โอ้ยคืองามเถอะเลขกำลังวันก็ได้
เนาะงามเนาะ
งามอยู่ครับ
เออแม่นจับใส่กันเลยก็แม่นก็งาม
ครับ แต่ที่
แต่มันอยากดังแล้วตัวเลข มันอยากดังแล้วเลขตัวนี้
<laughs> เออมันดังแล้วเนาะ เออ
ที่อาจารย์บอกให้ไปซื้อไว้ผมก็ซื้อไว้แล้วครับที่ว่าอาจารย์บอกให้ไปซื้อไว้นะกล้ามีแต่มาเอากล้าบ่ซื้อจักเที่ยอาจารย์ว่า
เนาะ จัดแล้วเนาะ
เขาก็ของ
ครับที่อาจารย์บอกให้ไปซื้อนะครับตัวนั่นล่ะ
จัดแล้วก็ฝันเราไป
บ่ทันได้ฝันครับ
เนาะ
<laughs> ซื้อแล้ว
เขาก็ของปูนาคเนี่ย
ครับ เดี๋ยวสิบ่ได้นำหมู่ ไปซื้อไว้จักหน่อยก่อนอาจารย์โอ้อาจารย์บอก
เนาะ
บ่ได้บอกง่ายๆเด้อาจารย์ก็เลย
เอาอันนี้นิ่งนิ่งแล้วล่ะพอได้ถ่าย
เพิ่นบอกให้ไปซื้อเอาโลดพุ่นว่า
อ๋อ
ภาพนิ่งแล้วเอาจังซี่ก็
ครับ
ครับ
นิ่งแล้วล่ะนี่ก็ได้ ปานถ่ายภาพนิ่งแล้วอยู่ซื่อๆบ่ติงจักหน่อย
ครับ
บอกโยมพอโยมแม่ FC นำเนาะว่าเป็นเลขกำลังวัน
ครับครับ ครับเป็นเลขกำลังวัน
เป็นเลขกำลังวัน
ถ้ามักก็จับคู่หรือ พิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับ
เนาะ
ถามว่ากะจับคู่ใส่
แต่ตัวเลขจริงๆนะคือวันที่29แต่ว่า
วันที่29ครับ
วันที่29ของ แล้วก็ มือวันที่3วันที่มี31มื้อมื้อสาม
ครับแม่น 31มื้อ
มื้อ 30วันที่31วันยามมื้อเช้าก็สิได้เห็น
ครับ
ครับ
แม่น
เพราะว่า
หรือจะพอไว้จะไปนอนอยู่วัดบ่ครับ
ไม่ย่านอยู่แล้ว
ไปเฝ้า
<laughs>
ไปเด้อ
เอาเลยนะครับเนาะ
เฝ้าเลยไปแล้ว
สุภาพรพารวยกับเฝ้าปูอยู่พุ่นล่ะ
เออ มีแต่สุภาพพอแหละนอนอยู่ฝนแล้วโอ้ย จะไป
ครับ
วันนี้เมื่อนี้ก็อาจารย์ก็ได้
วันที่ 30
เขามาหาปูนาคเนาะปูนาคก็
แม่นแม่นมาหา
มาปูนาคระบาดนี้ก็ช่อง YouTube ต่างๆ
พอเรา
ครับ
ก็ได้แวะเข้ามา
ครับ
ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์มื้อนี้ก็ อบอุ่นใจแล้วบัดนี้
เมื่อเช้าผมก็เกือบมันเข้าไปหาอาจารย์อยู่ในวัดเกือบได้ตามหาอาจารย์อีก
ครับ <laughs>
<laughs> พอดีได้ยินข่าวว่ามาทางพี่ก็เลยมานำกันเลยครับ
อ๋อ
ครับ
เอา
เป็นจังบุญแล้ว
ว่า
ต่างมาเบิ่งบ้านพอเราเนาะบ่เคย
มื้อนี้ก็ได้
ครับ
มาเทื่อ
ครับ
ครับก็สิได้มาเบิ่ง ว่าหลังจากที่ว่า ปูนาคไป ทำพิธีเปิดภพเปิดภูมิให้ก็เข้า
ครับ
โอ้
3ตัวตรงๆเลยก็
สามตัวตรงๆ
แม่นถือว่าเป็นยังบุญยังคุณ
วันนี้ อาจารย์เลยได้
แม่นครับ
ครับเป็นบุญยังคุณอยู่
ครับ
บัดนี้
พอเราไปซอย
ครับพออุตส่าห์ไป
อาจารย์ก็เลยได้นำมา
ครับ
ครับ
นำมา ขอบบุญขอบคุณปู่เพิ่น
ครับครับ
ที่ไปเปิดพุ่มให้เนาะ
วันนี้ก็ นี่นะ ครับ
ครับ
ไปเปิดพุ่มให้เมื่อนั้นโศกเขาพอดีเลย
ครับ วันนี้ก็รอนี่ละคือ
อ่า
อ่า
ครับ
ต้องเข้าอีกแล้วผมว่ากัน
ต้องเข้าอีกแล้ว
แม่น
เปิดแล้วต้องเข้าละ
โอ้ ครับ
ครับ
ครับ 1,000,000%ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์ อันปูนาบอกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบัดนี้
ครับ นี่ละงวดนี้ละสิได้เห็นผู้ใดบ่เคยเห็นปูนาคฟ้อนก็สิได้งวดนี้เด้อครับเด้อสิได้เห็นปูนาคฟ้อน
ติดตามไปเลย เออ แต่ว่า3 4 5 6กัน ก็
โอ้ย
ครับ
ไว้เอาไว้แล้วใบหนึ่งแล้วน้ำปูแล้ว
โทรศัพท์เต็ม
เตรียมนะครับ
สิได้ฟ้อนคู่ปูนาคละบัดนี้
ครับ
พ่อไว้กับพี่ฟ้อน
ครับ
ว่าแล้วก็สิฟ้อนแล้วบ่เห็นเคยไปฟ้อนก็สิฟ้อนละบัดนี้เบิ่งคนขาเปฟ้อนเด้อบัดนี้เด้
พอไว้ก็สิได้ฟ้อนครับทีนี้
บ่
อจะเป็นจังได๋
เหน็บกระเตียวนำได้บ่นี่
เน็บกันเดียวเนาะมันแล้วใส่สโลงมาเน็บ
ครับ
นุ่งโจงกระเบนฟ้องหมดแล้ว
บ่ว่าแต่ไผแล้วคันเข้ามาสามตัวนี่สองตัวนี่
เออ เออ เขาสามตัวเว้ย
กล้าบ่ฟ้อนกล้าก็สิฟ้อนเด้
วันที่ 1พุ่นแล้วนัดกับปูนาควันที่3สิพากันขี่เครื่องบินไปว่าซั่นว่า
ครับ
ก็อยากให้พากันถูกอยู่ดอกโยมพ่อโยมแม่ก็ได้เนาะ
วันนี้ก็
ครับ
แม่นเพิ่นก็
พาได้หมดหนี้หมดสินลืมตาอ้าปากกัน
ครับ
แม่นอีหลีล่ะก็สิได้ทำบุญเนาะก็สิได้สร้าง
ได้อยู่ แฮ่งเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจก็ยิ่งแย่
เศรษฐกิจแฮ่งบ่ดีโควิดแฮ่งระบาด
แม่น
หาเงินก็ยากไปไสก็บ่ได้
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะโยมพ่อโยมแม่ฮอดมื้อนั้นก็ได้
ครับ ครับครับครับ
ครับ
ซื้อมักก็ไปซื้อเนาะบ่
ครับ ครับ
มักก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ครับมันแล้วแต่ดวงตอนแนวหมู่นี้
มันแล้วแต่ดวงไผวาสนามัน
ครับแม่น
ขนาดเขียนให้ขีดให้แท้ๆก็ยังบ่ซื้อก็มีเนาะโอ้ย
แม่น แม่นอยู่พ่อ
อืม
คือกันกับพ่อ คืออยู่เด้เลขพ่อ
มาที่นี่ก็เบิ่งนี่
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งไปสัมภาษณ์มาเมื่อวาน
นี่นะครับก็เป็นเลขกำลังวันของ
4 มันตกกลับกัน
อาจารย์โต้งเนาะเพิ่นก็เขียนให้
อืม
เลขผู้ใดนั่นแหม
ก็เมื่อวานนี้ก็ได้ไปมาแล้ว
เลข
ค่ะปู่ที่เพิ่นอยู่บ้าน
ครับผม มื้อนี้ได้ตามอาจารย์มาถึงวังปูนาคเลยครับผม
ปูอยู่บ้านพระเก้า เพิ่นทับกัน
ครับ
ครับตัวเลขเฮาก็เป็นของ อาจารย์โต้งเนาะเพิ่นก็ ให้มาก็เป็นตัวเดิมครับไม่มีเปลี่ยนแปลงก็ยังเป็นเลขกำลังวันอยู่ครับผมก็ยังบ่แม่นเลขหวยใหญ่เนาะหวยใหญ่นี่รอ วันที่31หรือว่าวันที่1ตอนเช้าครับผมก็สิได้ รับรู้รับทราบกันเมื่อสุขุทุกคนครับผมว่าตัวเลขของพระโต้งได้ตัวใด เดี๋ยวก้าจะต่อสายตรงให้ FC ได้รับชมแต่เช้าๆเลยเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องก้า พารวยคลิปนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ